ตักทายสบายดีทุกคนพบพ่อกับสองคอมมีลูกสาวนาคือเก่าวันนี้พะกะพบพ่อกันย่ำค่ำๆเนาะทุกคนเลือกเวียกเลิกงานเลิกการ <c oughs> แล,ล้วเวียกเคื่อนเวียกซ่านเนาะทุกคนกับพาทุกคนมาผ่อนคลายเนาะพาทุกคนมาผ่อนคลายเหล่าหัวเหล่าซวนเฮาคือเก่าเนาะทุกคนบได้ไปซ้ายมาสายดอกทุกคนเอ้ย <c oughs> เปลี่ยนบรรยากาศจากอยู่เพื่อนอยู่ซ่านมาหล่ะห,ะหะัวหลาอสวนกล้วยกล้วยยังอ,อ่อ,อนๆอยู่มนีผู้ได้ทีได้เขามาเบ่งคีวิดีโอแม่ครอบเนาะขอให้ทุกคนอันที่พบเจอเรื่องอียังต่างๆเนาะขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆเรื่องง่ายๆในการดำรงชีวิต กำลังตึงตัวนี้เนาะกำลังตึงแต่บททันเด้ดเต็มที <c oughs> สนะท่สวนครัวเฮา,าเองเนาะทุกคนสวนครัวเฮาเองหลังจากที่ใส่ฝุ่นไประยะหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าเฮาบ่มีขี้แกบเฮากเ็เลยเอาขี้งัวมาใส่ เท่หน่อใหม่กำลังแตกแนงเนาะหนึ่งสองสามแตกแนงขึ้นมาแล้วสำหรับหน่อบงหวานเนาะทุกคนสมงาเ่นออกเบิดจงไว้สามลำํำเพราะได้เป็นแม่หน่อไผ่กิมซุงกิมซุงนี่พอได้รุ่นเนาะทุกคนตอนนี้เนี่ยหะหน่อตอนนี้กะ ยาวอัหลดัดขึ้นแล้วทุกคนพ่อเนาะแนงหน่อ,นอแนงแพงตาพั่นกาออกตลอดแนงน่อยพัน่นแต่ขึ้นมาคักบ้ามือเน,นาะหดน้ำกันสองซ้ำมือสองมือหดเธอนึงหด ดเธอละหาบขูเนาะสองมือฮดเธอหนึ่งสำหรับบรรยากาศทางบ้านเฮน้าเมื่อกี้เริ่มสีขาสู่ฤดูหนาวอีกแล้วทุกคนเริ่มสีขานอากาศเริ่มหนาวอีกแล้วเนะาะจะกเขาบ่เขาจากนี้เดือนในอาทิตย์หนึ่งเะบ่จะขอนจากหน,า,กนาวจากอันใดเป็นฤดูอันใดเนาะ เริ่มน้ำอีกแล้วมือนี่เริ่มมันลมผัดวีวีลอยๆ,ๆมีพายมาหานหน่อไม้ไมบ่วะบอเนาะต่างสุดต่างสุดหน่อเองอันนี้นะบน่มีมีพาฮักทุกคนแหนงหน่อไม้พายบ้านอันนี้นะนี่ออกตลอดได้แท้ๆม,มันข้มกะฮักกะฮักไปแกงหวงังส่วงวัน ซุกเนาะสุกวันซื้นนี่มือนีกับวันคานป่งหน่อขึ้นมาอีกแล้วมืออื่นนี่สิจัดการเผิ่นแต่เศร้านาะทุกคนโหมึงดูนี่มืออื่นจัดการผิ่นแต่เศร้าบริด้ณดน้าเนาะสำหรับน้อไม้พผ่บ้านนี่แต่ว่ากระแตกแน่งดีๆเพราะว่าพิ่นอยู่ไก่น้อง พิ่นอยู่ไก่นองยามคำๆแบบนี้เนาะทุกคนหลังจากทีเฮาแล้วเวียกแล้วงานกันได้มาหล่อหัวหล่อ่วนน,นั่นี่กัหูซึกผ่อนคลายได้เห็ดยังเถ่ลรวยอนุญาตใหมอก,กันบ่น่าโอ้การเกงบ่ซส่งบ่บไซไหลงวัวเขาคอก งัวกะพอคอมเอาเพิ่นมานอนอยู่ให้หน้าเนาะพอได้อาศัยอันฝุ่นคอกใส่ให้ใส่หน้าเนาะปีหน้านี่ตกกะใส่จังว่าจักเ่าสมุนสมไเบิงพผ่านต้นลไยน่ะทุกคนบี่ปลูกเข้าปี้ังอดยอดอยู่ พุ่นพุ่นข้อก็มาใส่อันอคุ้มลเล่อคุ้มลเล่อบางเนี้ยนะคุ้มเล,ล่อเค็นจนจนเต็มปา่าคุ้มขนาดยังบวถอดใบพ่ออันนั้นยังบวถอดใบพ่อต้นเลยยังสําเก่านนะหัวสีไค่ก็ออกดอกอีกแล้วปีนี้ สปีสอนแล้วนนะหัวสีไข่ออกดอกต้นเลี่ยมใหม่จนแก่บ่มีผู้บริโภคเลยปีนี่ไผรก็กินบวบอัดบว้วเนาะมันเป็นตลอดเป็นลายผู้ได้ผู้ได้กินส่วนร้ายเขาจะว่ามันอยากแพ้กระเพาะเนาะกินอะไรอยากแหน,น่อยากอ่งอยากแสบหูข้อเขาจะว่า สำหรับผูกที่กระเพาะบ่อคอยบ่คอยหับวาส,นสันซะหน้าซึมนี่เด้น้าอับแกน้องางนี้แล้วซึมลงไปอย่าเท้านี้กับพอคขอมผลมาอันามยให้งัวกินเซ็ตซัดดินแม่ค่อมน,อนะ่นทุกคน ปลูกยังก็เพื่อสิขึ้นหันะนะมะคุ้งนี่ก็ได้3เดือนแล้วมาปลูกไว้นี่นะบา่บาบ่ามื้อโดเนาะ2มื้อ3ม,มื้อดน,น้ําเท่านึงดิยัง,งอันกิงลิงกองลองบ่ใหญ่จักเทื่อดินกเพิ่นกันคันเป็นยามฝนนี่ก็น,น้ํากสิอ่งเด้คันเฮาขุดเป็นคุมจกักลกจักหลอกว่าน,นี่น้ําอ่งบ่มีบก ยามฝนน่ะฝนตกมาหน่อยหนึ่งกะอ่างบัดคือยามแรล่งเนี่ยนี่นะเ้าหดน่ะเ้าหดใส่น่ะบัดไล่ลงโคบโคบเอาไปมาดดจนบมดจักแนวเวว่าเนาะดินกันเลยดินเหนียวเนาะดินดากเหนียวปลูกยังกับบวชหอยงามปันไดมักบรวบมักบรวบน้ำหมอก โอ้ยหมักบวบน้ำหมอกเรืโม,มืเอ,อื่อทำมาหาทำไมคา,าจังสิจัดการเพิ่นบรรยากาศน้องแมคคอมหัวฮาวท่าจอดกันสิปะม่านนี่เนาะทุกคนยามคำๆำ,ำแรงๆโอ้ยตัวน,นี้แก่แล้วพี่น้องเอ้ยแก่แล้วนี่นี่นี ปิดเอาเลยนะ ừ, บูยยังบอกท่านแก่บันไดบิดเอาเลยตัวนี้เป็นยังได้ฮมัมลิงหน่อยโตลกละคั่วเออหมักบวบหน่อยนี่ขอขอผัดบรเห็น อันนี้นับุท่านใอันนาปันไดมืออื่นมืออื่นจังจัดการเพิ่นพอดีลูกคนเจียบหัว ปักตอ,อกเนาะทุกคนปักตอกมันอะน,นะมันหลอดหลอดตายเอามาพังไว้ใส่ฝุ่นบักลาย,ลายได้น<อ>น่เพือนซานบันสอง แดด่องยามแรงมาหยาอันนี้ก็เอาแน่ว้ายแต่พระท่านตัดออกให้งั่วเนาะอ่าล่ำิ่นล่ำกับใบหันใบนะ่ะสิเป็นสีซาซาล่ำิ่นแข็งแข้งในอยาเน,นี่ ได้หมักอยู่แบบเงียบๆแบบปานแม่คอมก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยได้ทุกคนต้นมักหุง่งต้นมะหุ่งเตี้ยหัวห้าหน้าถึงสีล้อมตะนางทุกคนล้อมตะนางแต่ว่าไก่หันยังเข่าได้คือเก่าโอ้หมักบวบนะนี่มีอีกนะนี่มักบวบ ไก่กับเขามาคือเกาก็เลยหอันกาบไหมเนาะมาปกๆไว้พ่อไก่บอสะพายหลงเพลงยาวๆมาเนี่ยเฮอยังพายบอใส่สุ่ห่องเพลงอ่อมๆมาเนี่ยบอกรวยรวย รวยเรืยสบายดีสบายด the ีไม่ไม่อะไรจะดื้อไรสบายดีสบายดีสบายดีนะแม่โอ้ยมืดเด้สบายดีสบายดีบวบบวบพนแล้วนี่นะสบายดีสบายดีหนุบนะแม่สบายดีเรื่อยเรืคำนับคำนับเร็วบวบเลยโอ้ย ลูกคนคนป่านี่นะลูกคนป่าบัว้าขอสบายดีเลยแบบนี้ป่าคลิปวิดีโอนี่กะป่าไพ่ไพ่ป่าบังคับนะลูกคนป่าเอาไปให้พ่อไปให้พ่อไป่เอาไปให้พ่อหุ้ยผมพอกันคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี่ลาพีลาน้องไว้สำนึกก่อนเนาะทุกคน บอได้ไปไซบ์วันนี้เนาะอันย่านย่านว่าลืมกันกันเลยถ่ายคลิปเลาะเลาะน้ำหัวน้ำสวนนีน่แล้วนอะทุกคนบบบบขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กัน,กน,น,นสำหรับคลิปนี้สบายดี